คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงและภาพโป๊เปื่อย เกมแอคชั่นเดินหน้ายิงต่างๆเนี่ย เพราะอะไรถึงทำให้คุณสนใจเกมพวกนี้ ความสมจริง ความสะใจ หรือเนื้อเรื่องที่ดี แน่นอน ทั้งหมดที่พูดมามาผสมรวมกันกลายเป็น Max Payne ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่เกมนี้ Kane and Lynch 2 Dog Day เป็นเกม Third Person Shooting ยิงแหลก เกมนี้ผู้คุณหลายคนอาจจะไม่รู้จัก ผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมผมถึงไม่รู้จัก อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นเด็กด้วยมั้งตอนนั้น แต่ที่ผมได้ไปดูรีวิวจากเกมเมอร์ต่างๆ ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเกมนี้มัน แต่สำนักรีวิวจาก Metacritic ให้คะแนนไป 63% IGN ให้คะแนนไป 7 เต็ม 10 PC Gamer ให้ 70%มันเป็นเกมที่ไม่ได้ดี แต่ก็ไม่ได้แย่ หลักๆเลยคือการนำเสนอของมัน ที่มันจะแตกต่างจากภาคแรกเลยอย่างสิ้นเชิง มันนำเสนอแบบสุดโต่ง dark ดิบ เถื่อน ติดดินและ real สุดๆ ตัวละครต่างๆที่อยู่ในเกมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกก่ออาชญากรรมที่อยู่ในโลกใต้ดิน ซึ่งสะท้อนความโลภ ความโกรธ ความเกลียดชัง และผลประโยชน์อันดำมืด Kane and Lynch 2 มีกระแสที่น่าสนใจในช่วงแรกอย่างมาก แต่พอเกมเมอร์หลายๆ คนได้สัมผัส ตัวเกมก็ได้กระแสตอบรับที่ไม่ดีนัก รวมถึงทำยอดขายได้ไม่ดี จึงทำให้ Kane and Lynch 2 เนี่ยไม่มีภาคต่อจนมาถึงปัจจุบัน ผมซื้อเกมนี้มาเล่นครั้งแรกประมาณม.ต้นมั้ง ตอนนั้นผมไม่ค่อยมีตังค์ เวลาจะไปซื้อเกมแต่ละทีก็ต้องไปเติมบัตรทรูแล้วก็เอาไปเติม Steam Wallet อีกที กว่าจะได้ซื้อเกมก็โดนค่าธรรมเนียมไปครึ่งหนึ่งแล้ว ขวดมึงไม่เห็นใจเด็กตาดำๆที่พ่อแม่ให้ตังค่าขนมวันละ 40 บาทเลยเหรอวะ จะขูดเลือดขูดเนื้อไปถึงไหน แค่ไปโรงเรียนกูต้องคิดแล้วว่าจะซื้อขนมวันละ 5 บาท หรือซื้อไอติมวันละ 10 บาทดี กว่าจะเก็บตังค์ได้แต่ละบาท รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน ไหนจะร้านน้ำข้างโรงเรียนอีก พูดแล้วก็ท้อ เก็บเป็นเดือนๆ กว่าจะได้ตังค์200-300เพื่อมาซื้อเกม และกว่าจะซื้อเกมก็ต้องมาดูอีกว่าเกมไหนสนุกและราคาถูก ยังไม่พอดูสเปคอีกว่าเล่นได้หรือเปล่า จะซื้อเกมสักเกมนี้ก็ต้องเตรียมใจประมาณหนึ่งเลยนะ ด้วยความที่ตอนนั้นไม่มีเกมที่อยากเล่น เลยหาดูเกมที่พอจะซื้อมาเล่นได้บ้าง ก็ได้ไปเจอเกมนี้มาตอนมันลดราคาแค่ 20 บาทเอง ก็จัดเลยสิ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเกมยิงทั่วไปไม่ได้คิดอะไร แต่พอเปิดเกมเท่านั้นแหละ โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย แค่ฉากแรกก็เป็นฉากทรมานแล้ว แล้วมันดูดิบมาก ตอนนั้นก็เล่นไปไม่ได้รู้ความเป็นมาของเกมหรือเนื้อเรื่องอะไร จนมาทำคลิปแล้วหาข้อมูลนี่แหละ ถึงได้รู้ว่าเกมนี้พัฒนาโดย IO Interactive และจัดจำหน่ายโดย Square Enix ในปี 2010 ทีมเดียวกับที่สร้างแฟรนไชส์ Hitman นั่นแหละ เกมนี้ลงแพลตฟอร์ม PS3 Xbox 360 และ PC เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงอดัม เคน มาคัส และเจมส์ เซตลิน 4 ปีหลังจากเหตุการณ์ภาคแรก ทั้งคู่ได้แยกทางกันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ลินได้ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ในเซี่ยงไฮ้กับแฟนสาวของเขาชื่อซู ตอนนี้เขาทำงานให้กับแก๊งลักลอบค้าอาวุธของหัวหน้าแก๊งอย่างเกอร์เซอร์ เกอร์เซอร์มีแผนลักลอบอาวุธไปยังประเทศแอฟริกา ลินเมื่อรู้อย่างนั้นเขาเลยติดต่อเคนให้มาช่วยงานเขาอีกแรง หลังจากทำงานนี้เสร็จทั้งคู่จะแบ่งเงินกันเพื่อวางมือจากงานพวกนี้ แต่ เหตุการณ์ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด จริง ๆ แล้วต้องเล่นภาคหนึ่งมาก่อน ถึงจะเข้าใจความเป็นมาของ2ตัวละครนี้มากขึ้น แต่ผมไม่เคยเล่นไง เลยไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ2คนนี้ว่าเป็นใครทำอะไรมาก่อน ตัวเกมจะนำเสนอแบบ found footage มุมกล้องส่ายไปมา ให้อารมณ์เหมือนภาพเหตุการณ์จริง และจุดเด่นของเกมนี้ ไม่มีเลย gameplay ก็เป็นแค่เกมวิ่งวิ่งยิงทั่วไป ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ยกเว้นการนำเสนอของมันนั่นแหละ ที่กล้าลองอะไรใหม่ๆบ้าง ตัวละครก็ไม่มีเสน่ห์อ้วนพุงพุ้ย ผมก็ไปครึ่งหัวแล้ว คือมันแบบ มันไม่เท่อะมันบ่แม่น มันบ่ซ่าย เวลาเล่นเกมนี้นะ ประมาณ 10-20 นาทีนี้ต้องพักละ ไม่ใช่เพราะว่าเนื้อเรื่องมันโหดหรือกดดันอะไรนะ แต่เป็นเพราะมุมกล้องของมันนี่แหละ ที่มันส่ายไปมาทำผมแทบอ้วก ไม่ไหวเลยต้องพักเลย ในจังหวะที่กำลังนัวๆกันอยู่อะมันทำให้ไม่รู้เรื่องเลยว่าศัตรูอยู่ทางทิศไหนกันบ้าง แต่เกมนี้ก็มีให้ปิดระบบกล้องส่ายอยู่ก็ถือว่ายังดี แต่พอปิดเท่านั้นแหละ คุณจะรู้ความจริงทันที ว่า gameplay ของมันนั้นแข็งสุดๆ ทั้งการวิ่งหรือ movement ต่างๆ มันดูไม่เป็นธรรมชาติเลย การ play ก็ออกแบบมาไม่ค่อยดี เวลายิงรู้สึกเหมือนมันไม่มีน้ำหนัก แล้วก็ไม่ค่อยจะโดนด้วยนะ หรือกูกากเองก็ไม่รู้ และเพราะที่มันเป็นแบบนี้นี่แหละ เลยไม่ค่อยอยากเล่นต่อเท่าไหร่ ศัตรูก็ดาหน้าเข้ามาให้ยิงโง่ๆ คือมึงไม่กลัวลูกกระสุนเลยอะและที่ผมบอกว่ามันเป็นเกมยิง คือมันยิงจริงๆอะยิงอย่างเดียว วิ่ง ยิง วิ่ง ยิง ยิงอีกแล้ว และเนื้อเรื่องก็เป็นเส้นตรง อย่างเดินจากจุด A ไปจุด B C D นี่ไม่มีเลย E นี่เป็นพยัญชนะที่ 5 อะไรของกู แต่ก็นั่นแหละ มันเดินเป็นเส้นตรงแบบไม่มีให้แวะเล่าเรื่องหรือแวะพักเลย ตลอดทั้งเกมแม่งยิงตั้งแต่ต้นจนจบ ยิงอย่างเดียว ยิงยิงยิง ในการยิงกันเราก็สามารถจับศัตรูมาเป็นโล่มนุษย์ได้ แต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะบางครั้งเวลายิงกันอยู่ พวกมันก็ไม่สนเพื่อนมันเลย ขนาดจับมาเป็นตัวประกัน แม่งก็ยิงอย่างเดียว แต่บางครั้งมันก็ไม่ยิง ไม่รู้เป็นเพราะอะไร กลัวจะโดนเพื่อนมั้ง แต่ก็แค่แป๊บเดียวมันก็ไม่สน ยิงต่อ
กูแบดกูไซมดเลย กูเจอใครกูไซมด กูไซหนาหมดเลย
การ cover ยิงหลังกำบัง ก็ทำออกมาได้ดีศัตรูมันก็หลบเหมือนกัน แต่มันหลบแบบ ไม่โผล่ออกมาเลย ล็อกแม่ง ระบบฮิวเลือด คุณก็ไม่ต้องเก็บกล่องพยาบาลหรือกินยาอะไรทั้งนั้น แค่คุณหลบหลังกำบังไม่ให้โดนยิง เลือดมันจะ regen ให้คุณเอง อาวุธก็มีหลากหลายให้ใช้ แต่พกติดตัวไปได้แค่2กระบอกเท่านั้น คุณต้องคิดให้ดีว่าควรใช้ปืนอะไร กับสถานการณ์ไหน การตายของตัวละครนั้น มันก็จะมีบ้างที่จะโดน one shot kill ด้วยลูกซอง หรือโดนยิงแบบระยะเผาขน แต่ไอ้โล่มนุษย์ที่เราสามารถทำได้นี่ดิมันก็ยังสามารถ one shot เราได้อีกอะขนาดเอาคนมาบังกระสุนแล้วมึงยังยิงเข้าหัวกูได้อะโหดขนาดไหน กูนึกว่าเป็นมาคัสในแบดบอย2ขนาดเล่นโหมดง่ายเนี่ย กูยังตายอะสงสัยจะกากจริงๆ <laughs> การยิงต่อสู้ในเกมจะให้ความรู้สึกทุลักทุเลมาก เช่นเวลาคุณโดนยิงเข้าเยอะๆ ตัวละครของคุณก็จะล้ม แต่ก็ยังมีโอกาสให้คุณคลานหลบเข้าที่กำบัง หรือยิงต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ที่มันล้มลุกคลุกคลานขนาดนี้เนี่ยเพราะตัวละครของเราอย่างเคนและลิน เขาไม่ใช่คนเก่งอย่างลินคอนเคในมาเฟีย 3 ขนาดโดนยิงแสกหน้ายังไม่ตายอ่ะอย่างเวอร์หรือแม็กเพนที่ยิงปืนโคตรแม่น และอึดระดับ Die Hard เรียกพี่ พวกเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไร แค่หาเลี้ยงปากท้องด้วยปืนและความรุนแรง เพื่อให้ตัวเองได้หนีออกจากวงจรพวกนี้ เนื้อเรื่องมันมาโทนจริงจังเลย แบบเครียดเลย กูเครียดเลยนะแต่ในความรู้สึกของผมมันดูเลยเถิดจนเกินไปหน่อย จากตอนแรกเรายิงอยู่กับพวกอันธพาลพวกแก๊ง ยิงตำรวจ หน่วยคอมมานโด สักพักทั้งทหารเฮลิคอปเตอร์ แม่งมาทั้งประเทศอะแค่จะฆ่าไอ้สองคนเนี้ยมึงต้องระดับประเทศเลยเหรอ เป็น GTA ติด 6 ดาวเลย แต่บรรยากาศมันก็ทำออกมาได้ดีทำให้รู้สึกว่าเซี่ยงไฮ้ในโลกของสองคนนี้เนี่ยเป็นเหมือนนรกบนดิน ทั้งเงียบเหงา และสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าอยู่ สังคมที่น่าขยะแขยง มีทั้งโจร ทั้งอันธพาลแก๊งต่างๆ ตำรวจที่รับสินบน และพวกมีอำนาจ
แต่เนี้ย กูบอกไว้ก่อนเลย คนที่เป็นเหี้ยๆนั่นเอง สังคมมันเต็มไปด้วยคนบ้า ทำมันเพื่ออะไรยันลูกมึงตาย แม่งเป็นยุทธจารชาแม่งจับ พ่อมึงใจสถาบันด้วยไม่ใช่โรงเรียนไอสัตว์เนี่ยวันฮาโลวีนเนี่ยมึงเป็นวันปล่อยผี ผีมาบีบคอบีบหางมึงเลยมึงเห็นอะไรไหมอาถรรพ์ของกู
และเกมนี้ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่เล่นได้ คุณยังสามารถพาเพื่อนของคุณมา co-op ได้อีกคนหนึ่งเพื่อช่วยกันเอาตัวรอด แต่หมาป่าเดียวดายอย่างผมนั่นเหรอ <laughs> เล่นคนเดียวได้อยู่แล้ว ไม่ใช่หรอกไม่มีใครอยากเล่นกับกู โหมดออนไลน์ที่ไม่มีใครเล่นเลย แต่คุณก็ยังสามารถเล่นได้ โดยในโหมดนี้จะจุผู้เล่น 8 คน โดยปกติแล้วจะสามารถเล่นกับเพื่อนและผู้เล่นออนไลน์ได้ แต่ถ้าหากอยากเล่นโหมดนี้คนเดียว ก็ยังสามารถมีเพื่อนร่วมทีมที่เป็น AI ทั้งหมดได้เหมือนกัน ในโหมด Arcade โดยพวกคุณจะต้องช่วยกันปล้นในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟ ลานจอดเครื่องบิน หรือแหล่งกบดานของพวกอาชญากร โดยแต่ละสถานที่ก็จะปล้นเงินได้สูงสุด 4 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมีเวลา 4-5 นาทีเท่านั้นเพื่อจะทำให้ภารกิจสำเร็จภายในการปล้น ก็จะมีตำรวจมายิงสกัดเพื่อไม่ให้พวกคุณหนีรอดไปได้ และพวกคุณก็จะต้องฝ่ากองกำลังตำรวจเพื่อหนีไปยังรถหลบหนีให้ทันก่อนเวลาหมด และในระหว่างปล้นคุณก็ยังสามารถหักหลังเพื่อนของคุณได้เพื่อเก็บเงินไว้คนเดียว สัจจะไม่มีในหมู่โจรไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่มันเป็นธุรกิจ ธุรกิจที่กูต้องซื้อปืนแรงขึ้น เพื่อยิงพวกมึงในตาต่อไป กูโลภฉะนั้นคุณไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยในการเล่นออนไลน์ อย่างน้อยก็ผมคนและคนที่ตายจากการถูกหักหลัง ก็จะไปเกิดเป็นฝั่งตำรวจแทนเพื่อมายิงเรา Undercover Cop จะเป็นเหมือนโหมดเมื่อกี้เลย โดยจะสุ่มผู้เล่นหนึ่งคนให้เป็นสายตำรวจ และรอคำสั่งลอบยิงจากด้านหลัง และยังมีอีกโหมดหนึ่งที่จะแบ่งผู้เล่นเป็น 12 คน โดยจะแบ่งเป็นโจรที่ปล้นธนาคารกับตำรวจเลย โดยเงินที่ปล้นมาได้ทั้งหมดจะเอามาแบ่งกันเพื่อซื้อปืนมาเล่นในตาถัดไป แต่ตอนนี้มันร้างไปแล้วไง เลยไม่ได้สัมผัสประสบการณ์พวกนั้น มันน่าเล่นมากนะโหมดนี้ น่าเสียดายที่เกมมันไม่ได้เป็นที่นิยม เรื่องของกราฟิก มันก็ไม่ได้สวยเหมือนเกม Triple A ของหลาย ๆ ค่าย แต่ที่มันดูจริงกว่าเกมอื่น ๆ คือโทนของภาพและเลนส์ของกล้องที่มันจะดูนัวๆไม่ค่อยชัด เหมือนเรากำลังดู footage ของกล้องตัวนี้ พอมารวมกันแล้วมันเลยดูสมจริงมากขึ้น เรื่องของเสียงหรือ sound effect ต่าง ๆ ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว เหมือนกับวิดีโอที่อยู่ในกล้องนั่นแหละ ที่เราเคยใช้ถ่ายนู่นถ่ายนี่ เสียงมันก็จะออกประมาณนั้น ซึ่งผู้พัฒนาก็จงใจให้มันเป็นแบบนั้น ตัวเกมใช้เอฟเฟกต์อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งมันทำให้ตัวเกมดูดิบเถื่อนมากขึ้น อย่างเช่นการเซ็นเซอร์ศพหรือตัวละครที่ถูกยิงหัว และภาพโป๊เปลือยต่างๆ การนำเสนอเมืองจีนที่เต็มไปด้วยตึกราบ้านช่องต่างๆ กับแสงไฟนีออนที่แสบตาทำให้มันดูสวยและสมจริงอย่างเหลือเชื่อ โดยทั้งหมดที่พูดมาทำให้เหมือนเรากำลังดูคลิป snuff film ที่หาดูได้ใน dark web ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dark Web วันนี้เราไปหาซื้อ Kane and Lynch 2 ที่ Dark Web โดยเราก็ไม่รู้ว่า Kane and Lynch ที่มาจาก Dark Web นั้นจะเป็นอย่างไร พอพอพอเดี๋ยวกูโดนด่า อยากเล่นขำๆนะครับ และสำหรับใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องของ Kane and Lynch 2 เนี่ยว่ามันเป็นยังไง ผมจะมาเล่าให้ฟัง แต่สำหรับคนที่อยากเล่นเองตามแต่ใจเจ้าเลย เนื้อเรื่องต่อจากที่ลินโทรหาเคนเพื่อให้มาช่วยงาน เคนได้นั่งเครื่องมาถึงเซี่ยงไฮ้ ลินก็ได้มารับเขาเพื่อจะพาไปโรงแรม แต่ก่อนจะไปลินเขาต้องทำงานให้เกอร์เซอร์ก่อน ระหว่างที่กำลังไปลินได้บอกว่าเกอร์เซอร์จะมารับพรุ่งนี้เพื่อไปคุยงาน และสิ่งที่ลินต้องทำวันนี้คือไปข่มขู่อันธพาลคนหนึ่ง เพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พอไปถึงลินก็ได้พังประตูและโดนยิงสวนออกมาทันที และมันก็ได้วิ่งหนีไปพร้อมกับแฟนของมันที่กำลังโป๊อยู่ เคนและลินก็ได้วิ่งตามไป ระหว่างทางก็ได้ต่อสู้กับพวกแก๊งของอันธพาลคนนั้น จนไปสุดที่ตลาดสด เมื่อรู้ว่าไม่มีทางหนีแล้ว มันก็ได้จับแฟนสาวของมันเป็นโลกมนุษย์และเกิดการยิงกัน จนกระสุนนัดหนึ่งไปโดนที่แฟนสาวของอันธพาลตาย ด้วยความที่เสียใจมันเลยฆ่าตัวตายตามแฟนมัน ท่ามกลางความสับสนของพวกเขาทั้งคู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันรุ่งขึ้นเกอร์เซอร์ได้มารับพวกเขาและคุยงานกันถึงเรื่องการลักลอบขนอาวุธไปยังประเทศแอฟริกา เมื่อขนเสร็จแล้ว พวกเขาจะได้รับเงินที่ตกลงกันไว้ หลังจากคุยสัพเพเหระกันไป จู่ๆก็มีรถมาพุ่งชนรถของพวกเขา และเกิดการยิงกันขึ้น โดยไม่รู้เลยว่ามันเรื่องอะไร ระหว่างยิงคุ้มกันรถของเกอร์เซอร์อยู่นั้น ก็ได้มีรถบรรทุกมาพุ่งชนรถของเกอร์เซอร์คว่ำลินช่วยเกอร์เซอร์ออกมาได้ และวิ่งหนีไปที่ลานจอดรถ ลินก็ได้ถามเกอร์เซอร์ว่ามันคือเรื่องอะไร เกอร์เซอร์ก็ได้ตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน และได้โทรหาพวกของเขาเพื่อให้รถมารับ และก็ได้รู้ว่าที่นี่คือถิ่นของซิง หัวหน้าแก๊งอันธพาลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกใต้ดินของเซี่ยงไฮ้ ระหว่างนั้น พวกเขาทั้งหมดก็ได้วิ่งหนีตายและยิงต่อสู้กับพวกตำรวจจนไปถึงจุดนัดพบของรถที่มารับ และหนีออกไปได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเกอร์เซอร์รู้เลยว่าเป็นฝีมือของซิงแน่ๆ เลยส่งเคนและลินไปจัดการพร้อมลูกน้องที่อาวุธครบมือเพื่อบุกรังของซิง และเมื่อไปถึงก็ได้ยิงปะทะกัน จนได้ตัวของซิงที่ห้องทำงาน ลินก็ได้ถามกับซิงว่ามาเล่นเกอร์เซอร์ทำไม ซิงเขาก็ตอบว่าเขาไม่ได้มาเล่นเกอร์เซอร์ แต่เขาจะมาเล่นเคนกับลินต่างหาก เพราะคืนก่อน พวกเขาได้ยิงแฟนของอันธพาลตาย ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเธอคือลูกสาวของนักการเมืองที่มีอิทธิพลที่สุดในเซี่ยงไฮ้ ทั้งตำรวจและกองทัพทหารก็เป็นคนของเขา การโจมตีเมื่อวานไม่ได้มุ่งไปที่เกอร์เซอร์ แต่มุ่งไปที่พวกเขาทั้งสองคน ลูกน้องของเกอร์เซอร์รู้อย่างนั้นก็หันมายิงพวกเขาแทน เพราะเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากพวกเขา เคนและลินก็ได้หนีตายเพื่อเอาชีวิตรอด แต่พวกเขาจะต้องเก็บลูกน้องของเกอร์เซอร์ให้หมด เพื่อไม่ให้ไปบอกเรื่องนี้กับเกอร์เซอร์ ระหว่างยิงกันตำรวจก็ได้มาเสริม เคนและลินก็หนีออกมาได้ เคนเลยถามถึงเรื่องงานว่าจะถูก cancel ไหม ลินก็ได้ตอบไปว่าไม่หรอกถ้าเกอร์เซอร์ไม่รู้เรื่องนี้ ลินเมื่อรู้ว่าเขาทั้งสองกำลังถูกหมายหัวอยู่ เขาเลยโทรหาซูแฟนสาวของเขา เพื่อจะพาหนีออกจากประเทศนี้ แต่ซูก็ไม่รับสาย เขาเลยฝากข้อความไว้ว่าเขารออยู่ที่ร้านบะหมี่โหน่งนะ
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
เห็นไหม
ไปหาอะไรทานกันดี
เออ
นึกถึงบะหมี่
ระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งกินกันอยู่ ก็โดนหน่วยสว่านบุกโจมตี และพวกเขาก็ได้ยิงฝ่าพวกหน่วยสว่านไปที่อพาร์ตเมนต์ของซู เมื่อไปถึงก็พบว่าพวกของซิงมารออยู่แล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้ยิงฝ่า ยิงฝ่าอีกแล้ว ยิงพวกลูกสมุนของซิงไปยังห้องของซู เมื่อไปถึงห้องก็ไปพบซู ลินสิ้นหวังมาก เพราะซูคือโลกทั้งใบของเขา ยังไม่ทันได้พัก พวกของซิงก็มาอีก พวกเขาก็ได้ยิงปะทะกันจนไปเจอซูที่ตึกตรงข้าม ลินต้องช่วยยิงสกัดพวกของซิงไม่ให้ไปถึงตัวของซูเหี้ยอะไรเนี่ยซิงซิงซูซูกูงงไปหมดแล้วเนี่ย ระหว่างยิงลินก็ได้บอกซูให้หนีไปที่หลังคา คนของซิงก็หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดอย่างต่อเนื่อง เมื่อไล่ยิงกันจนไปถึงหลังคา ก็ได้พบว่าซูโดนเซิง หมายถึงซูโดนพวกของซิงจับไว้ และพวกของซิงก็ได้มาล้อมพวกเขา เคนที่กำลังเล็งปืนไปที่ซิงก็บอกว่ายิงโดนอยู่แล้ว แต่ลินที่คิดว่ายังไงก็ไม่มีทางรอดเลยจำใจต้องยอม และสอกไปที่เคนเพื่อจำนน
Get the fuck off of me! Don't!
Don't let them hurt me.
哈哈，哈，愚蠢的贱人！哈哈，
Please, Lynch, make them stop.
闭嘴啊！你这个西方人心爱的贱妇！ No! Leave her alone! I said leave her alone!
Tell him to stop! Please!
It's got nothing to do with her! Fuck you! I'll fucking...
เคนและลินได้ถูกจับทรมานพร้อมกับแฟนสาวของเขาที่กำลังถูกข่มขืนอยู่ ระหว่างนั้นลินก็ได้หมดสติไป พวกมันเลยคิดว่าตายแล้วเลยเอาไปทิ้งที่กองขยะ แต่เขายังไม่ตาย ลินฟื้นขึ้นมาและรีบไปช่วยเพื่อนและแฟนของเขาทันที และในที่สุดเขาก็สามารถฆ่าซิงได้สำเร็จ เคนยังคงมีชีวิต แต่แฟนของเขาไม่รอด เธอถูกข่มขืนและฆ่าอย่างทารุณ ลินเสียใจมาก และไม่สามารถทำอะไรได้เลย โลกทั้งใบของเขาได้หายวับไปกับตา แต่ในตอนนี้ยังไม่มีเวลาให้เสียใจ พวกเขายังคงต้องหลบหนีต่อโดยที่ไม่มีเสื้อผ้า เรื่องบานปลายและเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ พวกเขาทั้งคู่ยังคงเชื่อว่าข้อตกลงกับเกอร์เซอร์ยังคงอยู่ พวกเขาไปคุยกับเกอร์เซอร์เรื่องงานที่เขาได้นัดกันไว้ อย่างไรก็ตาม เกอร์เซอร์ได้รู้ว่าพวกเขาทั้งสองคนได้ฆ่าลูกสาวของนักการเมือง เกอร์เซอร์เลยจะเก็บพวกเขาเพื่อหยุดเรื่องนี้ และก็ได้เกิดการยิงปะทะกัน เกอร์เซอร์ถูกต้อนจนมุม เขาเลยบอกว่าเขามีเครื่องบินที่จะพาเคนและลินหนีออกจากประเทศเซี่ยงไฮ้ได้ พูดยังไม่ทันจบ เกอร์เซอร์ก็ได้ถูกยิงที่หัวโดยคนของนักการเมืองที่ถูกส่งมาเก็บเคนและลิน เมื่อรู้อย่างนั้น พวกเขาทั้งคู่เลยยิงต่อสู้กับพวกทหารและเฮลิคอปเตอร์เพื่อหนีไปให้ได้ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี เคนและลินได้ถูกจับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แต่ในจังหวะนั้นเองลินได้หาโอกาสฆ่าทหารบนเครื่องทั้งหมดและยึดเฮลิคอปเตอร์ได้เลยเกิดการยิงครั้งใหญ่ เคนและลินได้จี้ให้คนขับไปจอดบนตึกของนักการเมือง และยิงกันต่อบนตึกจนฝ่ามาถึงห้องของมันได้สำเร็จ ลินไม่พูดพร่ำทำเพลง พอเจอตัวก็ยิงเข้าแสกหน้าเลย เพื่อแก้แค้นให้แฟนของเขา หลังจากนั้นเขาก็ได้หนีต่อจนมาถึงสนามบินนานาชาติ เพื่อค้นหาเครื่องบินส่วนตัวของเกอร์เซอร์ และได้หลบหนีออกจากประเทศได้สำเร็จ เนื้อเรื่องก็จบเพียงเท่านั้น โดยไม่รู้เลยว่าพวกเขาหนีไปที่ไหน หรือยังมีชีวิตอยู่ไหม แต่ก็มีเรื่องเล่ามาว่า มีชายคนหนึ่งใส่สูทเนคไทสีแดง รอยสักบาร์โค้ดที่หัว เขาได้พบเจอกับชายคนหนึ่งที่บาร์และอีกคนที่สนามยิงปืน จากนั้นชายใส่สูทก็ได้เก็บพวกเขาทั้งคู่แล้วก็ตายห่านั่นแหละ จบ หยอกเล่นนะตอนหลังเนี่ยเนื้อเรื่องมันเข้มข้นตั้งแต่ต้นจนจบเลย และนั่นแหละคือสาเหตุที่มันต้องยิงกันทั้งเกม เพราะสถานการณ์มันบีบบังคับตามเนื้อเรื่อง ผมว่าเกมนี้มันทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แค่มันถูกขัดเกลามาได้ไม่ดีพอ ในส่วนของเนื้อเรื่องมันก็ดี แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุด เพราะการบิวอัพหรือจุดไคลแม็กซ์ต่างๆ มันถูกจำกัดด้วยมุมกล้องที่เป็น found footage นั่นแหละสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะบ่นเกมนี้แล้ว ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลไม่ตรงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าคุณมีความคิดเห็นอะไรกับเกมนี้ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย